สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Smart Franchise and SME นะคะ รายการที่จะจุดประกายความคิดต่อยอดธุรกิจให้กับคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะมาเจอกันอย่างนี้นะคะ ทุกๆวันพุธเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.นะคะ กับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคนนี้ ซึ่งบุ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้ได้ประกายความคิดว่าเขาทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะ จะมีธุรกิจอะไรบ้างนั้นติดตามชมกันได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง สมาร์ทแฟรนไชส์ โดยนิตยสารตั้งตัว
คุณผู้ชมคะมีธุรกิจหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจเป้าหมายในชีวิตบุ๋มอีกอันหนึ่งอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเวลาที่ไปทีไรเป็นที่ฝากผีฝากไข้ของดิฉันเลยนะคะ แล้วก็เห็นทั่วทุกหัวระแหงแสดงว่าเขาต้องประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่เวลาเข้าไปในร้านเนี่ยตอนนี้เจอแต่พนักงานค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยมาอยู่ในรายการของเรากันแล้วนะคะ เขาทำอย่างไรนะคะถึงประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะมีความสุขกับการทำแฟรนไชส์ของ 7-Eleven นั่นเอง พบกับแขกรับเชิญของดิฉันทั้ง 4 ท่านเลยนะคะ คุณผาสุขและคุณกรณิกาสาวลักษณ์นะคะ สวัสดีนะคะ คู่แม่ลูกคู่นี้นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสถาพรและคุณกันคณากันจารึกค่ะ สวัสดีค่ะ เรียกมาแบบอย่างนี้เลยนะคะ เป็นคู่คู่กันไปเลยนะคะ คุณผู้ชมคะต้องถามคู่ที่อยู่ใกล้ดิฉันก่อนก็แล้วกันคุณแม่คุณลูกนะคะ ก่อนมาทำเซเว่นอีเลฟเว่นทำอะไรมาก่อน
เดิมทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ
ค่ะ
แล้วทำมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันนานแล้ว ตำแหน่งหน้าที่ก็ไม่ขยับขยายแล้ว เราก็เลยช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ค่ะ
ทางที่ทำงานน่ะเขาก็มีโครงการเกษียณก่อนกำหนด
ค่ะ
ก็อยากเข้าโครงการกับเขา แต่ว่าไม่อยากจะอยู่เฉยๆ
ค่ะ
ก็คิดมองหาว่าเราจะทำอะไรดีที่ไม่สูญเปล่า
อือฮึ
คือคิดว่าทำแล้วมั่นคง
ค่ะ
พอดีมีเพื่อนก็ทำอยู่ ก็ศึกษาจากเขามาตลอด เห็นเขาทำอยู่ ก็เลยตัดสินใจมาทำเซเว่นดีกว่า
อ๋อ
เข้าโครงการเกษียณก่อนกำหนด
ค่ะแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยพอตัดสินใจคือดูจากเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ทำธุรกิจตามแล้วสำหรับคุณลูกล่ะคะคุณกรณิกา
ค่ะ
มาร่วมกับคุณแม่ได้ยังไง
ก็ตอนที่คุณแม่เริ่มเปิดร้านอะค่ะก็ตอนนั้นกำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะเข้าปีหนึ่ง
ค่ะ
ก็พอคุณแม่เปิดร้านก็เข้ามาช่วยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ในช่วงปิดเทอมก็เข้ามาดูช่วยงานอยู่เสมออะค่ะ
อืมแล้วพอมาช่วยงานช่วยไปช่วยมาตอนนี้ก็คือมา
ก็
ช่วยดูแลร้านกันไปเลย
ใช่ค่ะก็ผูกพันกับเซเว่นนะคะก็เลย
ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บก็เลยเปิดอีกสาขาหนึ่งอะค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดในบ้านมี
มี2สาขาค่ะ
อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่แถวถนนราชพฤกษ์ค่ะ
อุ๊ยดิฉันแวะไปแน่ๆเลยล่ะ
คุณบุ๋มก็เคยไปเป็นลูกค้า
แง่ละเนี่ย <laughs> จะไปเหลือเหรอถ้าอยู่แถวนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันดามันชอบช้อปปิ้งที่นั่นนะคะ <laughs> บอกดิฉันบอกว่าอย่าไปซื้ออะไรที่ไหนเลยลูกแวะเซเว่นแล้วกันนะคะก็สำหรับในเรื่องของการดูแลร้าน นะคะเรื่องของการดูแลร้าน มีเขาเรียกว่ามีแนวทางในการดูแลร้านกันยังไง
แนวทางในการดูแลร้าน คือร้านเนี่ยนะคะจะมีทางบริษัทจะกำหนดมาตรฐานร้านไว้ อยู่แล้วเรื่องการบริการเรื่องการสั่งสินค้านะคะเรื่องการดูแลสินค้าจัดเรียงอะไรทั้งหลายแหละ เราก็ทำตามที่บริษัทตั้งมาตรฐานไว้อะค่ะ
แค่ทำตามเท่านั้น
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นะคะมาถึงคู่นั้นบ้างก่อนที่จะหลับกันไปนะคะคุณสถาพรคุณกันคณา ทั้งคู่ก่อนทำเซเว่นอีเลฟเว่นทำอะไรกันมาก่อนอาชีพ
คือเปิดร้านขายข้าวเป็น ขายข้าวขาหมูหมูแดงหมูกรอบพอดีว่าทำอาชีพค้าขายเกี่ยวกับเรื่องข้าวมาประมาณ2ปีพอดีว่าหมดสัญญา แล้วก็ เข้าไปหาเพื่อนพอดีว่าเพื่อนก็ทำธุรกิจทางด้านเซเว่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปศึกษาว่า ทำยังไงอะไรบ้าง
ตอนพอเริ่มทำยากไหมคะ
ทางเซเว่นเขาจะมีขั้นตอนของเขาว่าทำแบบนี้แบบนี้เราแค่ทำตามระบบของเขาให้หมด
อือฮึ
ทำตามเขาก็จะประสบความสำเร็จครับ
แค่ทำตามเขา ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
สองสาขาครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
เส้นรัชดาครับ
รัชดา
ครับ
สองสาขานะคะ
ครับ
คุมสองสาขาที่คุมงานอะไรกันยังไงคะ
คือสองสาขาคือ ฝั่งแฟนจะเป็นผู้จัดการอีกสาขาหนึ่งผมก็เป็นผู้จัดการอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ อ๋อประมาณนั้นนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สองสาขาคือแบ่งกันดู
ค่ะ
นะคะแบ่งกันดูอย่างนี้เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับการทำ ธุรกิจนะคะธุรกิจในส่วนของเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคิดว่าอุปสรรคที่เจอเนี่ยมีอะไรบ้าง
อุปสรรคที่เจอก็จะมีปัญหาเรื่องพนักงานค่ะ
อืม
พนักงานเซเว่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆวัยรุ่นเขาก็จะ บางทีก็มีปัญหาครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าๆออกๆบ่อย
ค่ะ
เราก็จะต้องแบบว่า เอาใจเขามาให้ได้อะค่ะดูแลเขาเหมือนญาติคนหนึ่งเขามีทุกข์มีร้อนอะไรเราก็คอยช่วยเหลือมีปัญหาปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
คือดูเหมือนญาติเขาก็จะรักเราอยู่กับเรานาน
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็มีบ้างที่เข้าออก
ก็ต้องมีปัญหาบ้างคือปัญหาคนเป็นปัญหาที่เรื่องใหญ่นะทางนู้นเจอปัญหาเดียวกันหรือเปล่า
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะคะแล้วดูแลยังไงถ้าทางฝ่ายของคุณสถาพร
ก็คือเราจะต้อง เหมือนของคุณพี่เขาครับพี่
ค่ะ
คือหมายความว่าเราต้องดูแลเขาเหมือนน้องเรา
อืม
อะไรที่ช่วยเหลือได้ต้องช่วยช่วยเต็มที่
ให้เขาอยู่กับเรานานๆน่าจะดีที่สุดนะคะคือหาคนที่ไว้ใจได้อะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นคือจะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่สนใจตอนนี้มองแล้วล่ะอย่างบุ๋มเองก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจ บอกเขาหน่อยสิว่าจะทำธุรกิจเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จอย่างทุกๆท่าน ฝากหน่อยค่ะ
ก็ต้องดูว่าคือธุรกิจต่างๆเนี่ยให้ดูที่บริษัทแม่ว่ามีความมั่นคงแค่ไหนแล้วก็มีการ ให้ความช่วยเหลือดูแลเราอย่างไรแต่อย่างเซเว่นเนี่ยก็มีการอบรมพนักงานให้ แล้วก็ก่อนที่จะลงร้านแล้วก็จะมี ฝ่ายทางของทาง operation เขาคอยดูแลให้เราให้คำปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะไม่ต้องกังวล
ค่ะไม่ต้องกังวล
นะคะสำหรับคุณกรณิกาล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็ถ้าเกิดใครที่มีใจรักทางด้านบริการนะคะก็ถ้าสนใจก็คือเซเว่นเป็นทางเลือกที่ดีค่ะสำหรับ ผู้
ผู้ที่สนใจนะคะธุรกิจแฟรนไชส์นั่นเองนะคะคุณกันคณา
ค่ะ
ค่ะ
ฝากเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนที่อยากจะเข้ามา มองหาแฟรนไชส์อยากให้มองเซเว่น แล้วก็อยากให้ ทุกคนที่ มองว่า มีใจรักทางด้านบริการ
ค่ะ
ความมั่นคง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณสถาพรค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับคือมีการรัก ใจทางด้านบริการ ครับ
ต้องสำคัญนะคะ
สำคัญที่สุดอะครับ
เพราะว่าบางทีคือเซเว่นมีให้เลือกหลายสาขาแหละแต่ถ้าเกิดคนอยู่แถบนั้นเขาอยากจะเดินเข้าไปที่ร้านของคุณเพราะอะไรเพราะความเป็นกันเองดิฉันก็มีเหมือนกันนะคะที่สนิทสนมกับพนักงานเป็นพิเศษมีแซวกันอะไรกันเงี้ยเราก็จะรู้สึกแวะที่นี่แหละนะคะแวะขอแวะร้านนี้สำคัญที่สุดเลยขอบคุณมากๆสำหรับแขกรับเชิญของดิฉันทั้ง4ท่านนะคะคุณผาสุขและคุณกรณิกาสวรักษ์นะคะขอบคุณนะคะแล้วก็คุณสถาพรและคุณกันคณากัญจารึกค่ะขอบคุณค่ะ